ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมอดิศรเพียงเกตอยู่กับครูเวียงวรเชษฐ์ครับ ทุกๆวันอาทิตย์เจอกัน
ครับผม
นะครับ
ยินดี
ไปต่างจังหวัดแล้วก็จัดแบ่งเวลายังไงมาประชุมสภา
อ๋อประชุมสภามัน <coughs> ส่วนใหญ่ประชุมพรรคก็ประมาณวันอังคาร ตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ประชุมปฏิริษี ประชุมสสแบบบัญชีรายชื่อ ก็บ่ายสองขึ้นไป 2:30ก็ไปประชุมภาค จากประชุมภาคก็เอามาสรุปประชุมใหญ่ ประชุมสภาจริงๆก็คือวันพุธกับวันพฤหัส แล้วก็วันพุธส่วนใหญ่ก็ภาคเช้าประชุมกรรมาธิการ นะครับ <coughs> เราก็ต้องไปร่วมประชุมกรรมาธิการ ทุกคนต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นกรรมาธิการเกือบทุกคนนะครับนั่นแหละงานที่แท้จริงของผู้แทน นะครับเพราะว่ามันได้เข้าไปพูดคุยกันกลุ่มคือการไปประชุมกรรมาธิการเนี่ยมันจะไม่แบ่งพรรค ให้ถือว่าศึกษาเรื่องต่างๆพร้อมกัน คุยกันแบบพี่แบบน้องไม่ต้องอันนี้ประชาธิปัตย์
ไม่มีนิสัยกิริยาท่าทางเหมือนการประชุมใหญ่ที่ถ่ายทอดนี่นะ
ถูกต้อง
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องนะครับถือว่าศึกษาเรื่องนี้ก็ช่วยร่วมกันศึกษาแล้วก็สรุปปัญหาอย่างตอนนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือเรื่องเด็ก เข้าโรงเรียน
เป็นกรรมาธิการศึกษาใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
คือก็ทุกคนได้รับความเป็นธรรมหมดแหละครับไม่ต้องห่วงแต่ทีนี้สิ่งที่ผมห่วงนี่ก็คือหนึ่งมันต้องตามใจเด็กบ้าง ไม่ใช่ไปเอาผู้ปกครองไปบังคับเด็ก แล้วเรียนมันก็จะทุกข์ตลอด คนไปมุ่งหวังกับ <coughs> โรงเรียนสวนกุหลาบเอ้ยอะไรเอ้ยซึ่งณวันนี้นะครับครูบาอาจารย์จบจากสถาบันเดียวกัน หลักสูตรเดียวกันเอาอย่างโรงเรียนวัดมกุฏเนี่ยนะดร.ดิศร เขาเปิดภาษาอังกฤษเปิด เรียนแบบภาษาฝรั่งเศสเอ้ยภาษาญี่ปุ่น ดังๆทั้งนั้นโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขนอย่างนี้ ภาษาอังกฤษเป็นเลิศผอ.เขาทุนฟูลไบรท์จบด็อกเตอร์จากจุฬา อย่างเงี้ยแล้วก็เกาหลีเขาก็เป็นเลิศ ทีนี้พวกผู้ปกครองไม่รู้ไง <coughs> การเป็นผู้ปกครองที่ดีหนึ่งเป็นพ่อที่ดีเนี่ยหนึ่งต้องทำให้ลูกดู สองต้องอยู่ให้ลูกเห็น สามต้องเย็นให้ลูกสัมผัส ทำอะไรดีๆให้ลูกดูบ้างเพราะอย่าลืมว่าลูกเรานี่อยู่กับเราเยอะกว่าอยู่กับครูนะครับ ผลการวิจัยออกมาแล้วว่าผู้ปกครองเนี่ยถ้าสนใจลูกนี่ผลการเรียนสำลิดขึ้นดีขึ้น ทันทีนะครับผมนึกว่าทำให้ลูกดูอยู่ให้ลูกเห็นไม่ใช่มาบ้านไม่เจอพ่อเจอแม่สักทีไม่รู้ไปไหน
นี่กำลังว่าผมหรือว่าคุณ
ไม่ได้ว่าใครว่าผู้ปกครองบางคน
อ๋อก็ยกเว้นจะ
ส่วนผมว่าคุณไม่ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วล่ะ
ไม่จ้องแต่หน้าผมเลยมันนึกว่าสิ่งที่ครูเวียงพูดผมทำ
<laughs> เย็น เย็นให้ลูกสัมผัส คือเราต้องทุกอย่างต้องใจเย็นกับลูกนะครับเย็นให้ลูกสัมผัสอย่างนี้แหละ แล้วก็ ทุกคนนี้ทุกวันนี้ดร.ดิศรคนไปสำคัญผิดว่าลูกเต้าจะต้องจบปริญญามันไม่ใช่ ผมถามว่ากองทัพนี่มันเป็นนายพลทุกคนไหม มันต้องมีพลทหาร มีสิบตรีสิบโทสิบเอกมีจ่า มีนายร้อย ไม่ฉะนั้นลูกตอนนี้คือถ้าสมมติว่าลูกอยากไปเข้าสวนกุหลาบสตรีวิทยาบดินทร์เดชา คนไปคิดว่าเอาวิชาไหนก็ได้มันไม่ใช่ คุณจะเอาเก่งคณิตวิทย์เนี่ยเขาเต็มหมดแล้ว
ประสบการณ์ ก็อยากเข้าโรงเรียนดังนะสวนกุหลาบเทพศิรินทร์พวกนี้นะ
ครับผม
สตรีวิทย์สายปัญญาพวกนี้นะ
ใช่แต่มันเต็มแล้ว
อธิบายยังไงเขาอยากให้เข้าอ่ะ
เขาอยากให้เข้าคุณ
ทำยังไง เพราะว่าพี่สาวพี่ชายเขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้พ่อเขาเป็นโรงเรียนนี้น้องเขาเรียนที่นี่พี่เขาเรียนที่นี่จะให้อีกคนหนึ่งไปเรียนโรงเรียนนี่มันจะยุ่งยากในการส่งเสีย
นิ่งนี
ในการขับรถไปส่งทำยัง่ไงอ่ะ
เป็นความเห็นเกตตัวของพ่อแม่ อยากได้คณิตวิทย์มันเต็มแล้ว คุณจะให้คณิตวิทย์โรงเรียนอื่นก็มีนะไม่งั้นลูกก็จะไปเรียนสังคมเอ่ยอะไรเอ่ยไปนู่น
ก็เปิดสวนกุหลาบนนท์สวนกุหลาบนครสวรรค์สวนกุหลาบสระบุรีเทพศิรินทร์มี10โรงแล้วเทพศิรินทร์ขอนแก่นก็มี
ไม่ตรง ก็ถูกไงแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยมันจะต้อง เห็นใจหนึ่งถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่ลูกต้องการมันจะเป็นทุกข์ตลอดสองถ้าเกิดคิดว่าจะไปประกอบอาชีพก็ทั้งส่งเสริมอาชีวะเห็นไหมเขาคิด
ที่พูดนี่ท
นวัตกี่รรมใหม่ๆฝากไม่ได้
พูดนี่ฝากสักคนได้ไหมเนี่ย เพราะว่าที่ห้องส่งนี่เขาจะเข้าขอนแก่นวิทย์นะ
เพราะว่าการกระทรวงสา
มีคนหนึ่งน่าจะฝากอยู่เนี่ย นี่ตากล้องเนี่ยญาติมันจะเข้าขอนแก่นวิทย์จะทำไง
ไม่ ปรากฏว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาไม่รับฝากใครแม้แต่คนเดียว
ท่านว่าการไม่รับฝาก
ไม่รับฝากกันทีนี้การบริจาคเงินให้โรงเรียนที่จริงเป็นเรื่องดีนะครับมันมีมานานแล้วสมัยกรีกหนึ่งเขาก็ ช่วยกันเห็น
เป็นเรื่องสมัครใจซะ
ถูกเป็นเรื่องสมัครใจไม่ใช่ขูดรีดกัน
ไม่ใช่ไปขูดรีดกัน ครับ
ใครอย่างสมมติดร.อดิศร มีเงินพันล้าน ไม่อยากให้ลูกเข้าโรงเรียนนี้ดังๆให้เลย10 ล้าน ผมถามว่ารับไหม มันสมควรรับ เพราะจะเอาเงิน10 ล้านเนี่ยไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือดีๆให้ลูกหลานคนอื่นเขาได้เรียน
แล้วคนจนเนี่ยถ้าไม่มี10 ล้านจะได้เรียนเหรอนี่เขาแย้งมา
เอาก็โรงเรียนอื่นมันก็มี ก็สอบ ก็มันเก่งก็ให้มันสอบไป
นี่แหละการเข้าโรงเรียนเนี่ยเป็นการถกเถียงกันโดยไม่มีที่สิ้นสุด
ผมถามว่าโรงเรียนทุกวันนี้มันโรงเรียนแบบไม่มีพี่มีน้อง
นะครับ
อย่างดร.อดิศรเคยช่วยเหลือโรงเรียนนี้มาเป็นร้อยครั้ง แค่จะฝากลูกเพื่อนเข้าไปเรียนไม่ให้นี่ถามว่า ใจดำไหม
คือโดยความเคารพครับผมก็อยู่ที่ศึกษามา
ครับ
คนที่ช่วยเหลือลักษณะกูเวียงพูดเดี๋ยวนี้เป็นจบปริญญาเอกจากอังกฤษ
ถูกต้อง
นะครับตอนนั้นข้อสอบมันออกไม่ตรงที่เราดู
ครับ มันก็เลยสอบไม่ได้
ลองแต่มันออกตรงที่เราดูมันก็สอบได้
ครับ
ลูกบ้านโคกอีดอยจะมาสู่กับคนในเมืองจังไหนเนาะ
โอ้ข้อสอบปรนัยนี่มันเอาขาไก่จุ่มสีแหลนพันนี่ซื้อกระถือนี่เดี๋ยวนี้
ให้เลือกกขคงนี่หนึ่งข้อ
ถูกต้องเอาไก่วิ่งผ่านถูกหลายข้ออยู่นะ จุ่มสีปั๊บ
โดยไม่ต้องอ่านเลย
ไม่ต้องอ่าน
หรือว่ากาข้อกอทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องมีข้อกอสักข้อละ
ถูกแน่นอน ที่นี่คนไปสนใจแต่
เปิดห้องเสริมไม่ได้เหรอเอาถามหน่อยเปิดห้องเสริมไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ คน ได้มันน่าจะเปิดห้องเสริมพิเศษ
45 คนเนี่ยก็เพิ่มเป็นห้องละ50 คนได้ไหม
50 คนในจำนวน5 คนนี่ใครมีเงินเยอะมาใส่เลย
โอ้ยองสันนี่ผมไฟผมมีเงินได้
เอา เฮ็ดจังได๋สิได้เข้าจังนะ
เล่นแข่งกันเนาะ
โซเอากันเรียน
ผมไปสอบเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเขามีวิ่งแข่งด้วยนะ
เดี๋ยวนี้คนสนใจนี่นะดร.ดิศรคนสนใจนี่นะเรียนดีแต่ยากจน
เด็กเนี่ย
รัฐบาลทุกรัฐบาลพูดแต่อย่างนี้ แล้วไอ้
เรียนดียากจนมันจะเรียนดีได้ยังไงเอา
ไม่ใช่ดีอยู่นะไม่เรียนดีแต่มันยากจนมีเยอะ
ถามมึงเนาะ ยากจนจะเรียนดีมันไม่ได้กินข้าว
แต่ว่าอย่างนี้ ไอ้ทั้งโง่ทั้งจนนี่จะทำยังไง
ก็มันก็เป็นคนเหมือนกัน
มันก็เป็นคนเหมือนกันคนไปพูดแต่เรียนดียากจน
เอาอย่างนี้ไหม เอางี้
ไอ้ทั้งโง่ทั้งจนเนี่ยต้องรีบคิดช่วยเหลือมันเพื่อพดุงฐานะให้มันเป็นคน
คนของสสเยาวนิชเพียงเกตเนี่ย
ครับ
เอาลูกเลี้ยงมากับมือเนี่ยเรียนไม่เก่งก็ให้ไปเรียนอาชีวะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้เรียนจบปวชเป็นกุ๊กแล้วนะครับ ไปทำงานอยู่เกาะเสม็ดในช่วงปิดเทอมได้เงินหลายหมื่นนะครับแล้วจะเรียนปวสเป็นกุ๊กนะครับ
ถูกต้อง ครับถูก
เป็นเชฟ
ก็ผมถึงบอกไง
นี่เขาจะทำได้เงินรายได้เป็น 4-5 หมื่นต่อเดือนนะ
ถูกต้อง
อันนี้พูดได้ฟังนะ
ครับผม
เราเนี่ยจะไปยืมเงินลูกต่อไปเนี่ย
แน่นอนเพราะอะไรเขา
แต่งตัวโอ้เหมือนญี่ปุ่นนะครับ ไปกินอาหารญี่ปุ่นพ่อยิกสวงพะนะ <laughs> ก็แสดงว่าอยู่ร้อยเอ็ดเจ้าแล้ว
เอา ผมไปกินข้าวอยู่มาบุญคล้องเลยว่าญี่ปุ่นจ่อยๆอยู่ถามลองถามเหรียญมึงบ้านเสลายุทธวัฒน์บุรีร้อยเอ็ด <laughs> นี่แหละเห็นไหม
นี่อาชีพนี่คนต้องการ
ณวันนี้ท่านดร.ดิศรกระทรวงศึกษาก็ทำ MOU กับญี่ปุ่นไว้ เพื่อแลกเปลี่ยนทำ MOU กับจีนไว้เพื่อแลกเปลี่ยนนักเรียนครูแลกเปลี่ยนครูแลกเปลี่ยนนักเรียนกันครูก็ไปเรียนที่จีนบ้างเกาหลีบ้างเพราะเราต้องใช้เมื่อก่อนนี่ จีนนี่เขาไม่เคยพูดเลยภาษาอังกฤษ ผมเป็นผู้แทนยุคลูกแรกๆไปประเทศจีนนี่ พูดจากันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนี้ผู้ภาษาอังกฤษปลอ
พอเลยผมนี่ผมเข้าไปนี่ มันจะทักทายอย่างผมบอกว่ามันจะตรวจค้นหมด ขนาดพวกผู้แทนเข้าไป ผมบอกว่าท่านลองดู มีผมเข้าไปคนเดียวนี่แหละมันจะไม่ถามอะไรเลย
ทำไม
อ้าวมันถามมันก็พูดภาษาจีนผมไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ผมก็เลยแกล้งชี้ใส่หูผม แสดงว่าคนหูหนวก
หูหนวกหูหนวก
เห็นใบมันเลยกวักมือเรียกผมไปเลยเพราะมันพูดไม่รู้เรื่องไง
ดีเหมือนกัน ต่อไปในอาเซียนในเอเชียเนี่ยต้องศึกษาภาษาซึ่งกันและกันภาษาเขาบอกว่ามีหลายคนบอกว่า
ถูกต้อง
เรียนไม่ต้องเรียนอะไรหนึ่งเรียนคอมพิวเตอร์ให้เก่งสองรู้ภาษาจีนภาษาสามภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
หรือภาษาจีนอย่างเดียวสองอันนี้อยู่ได้ตลอด
ถูกต้อง
เรียนปริญญาตรีถ้าเรียนได้ก็เรียนไปเรียนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปโดดตึกตายหรอก
ครับผม
ถ้าสอบเข้าวิศวะไม่ได้ผมจะฝากรามคำแหงให้เอง
<laughs> ให้เขาว่าโรงเรียน
เดี๋ยวนี้รามคำแหงมาเป็นผู้ว่ามาเป็น นายพลตำรวจทหารไปหมดแล้ว
เยอะแยะแล้วครับ
อัยการผู้พิพากษาตำรวจไอ้รามคำแหงเท่านั้นถ้ารามคำแหงไม่พอใจจะฝากสุโขทัยให้เอาไหม
เขาบอก เจ้าสถาบันไหนใช่ไหม
โธ่ ทำไมต้องเข้าวิศวะจุฬาทำไมต้องเข้านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ครับ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้นี่บางทีคนก็ไม่อยากจะเรียนสถาบันราชภัฏผมบอกนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
เป็นสถาบันของประชาชน
หนึ่ง ถูกต้องครับ
เคียงคู่กับประชาชน
ผมนี่จบวิทยาลัยครูมหาสารคามเมื่อครั้งยังไม่เป็นมหาวิทยาลัยปกสชั้นต้น สอนได้ทุกวิชาปกสชั้นสูงสอนได้3วิชา1วิชาเอกกับ2วิชาโท พอจบปริญญาเอกแทบไม่สอนอะไรเลย
สอนตัวเองก็ไม่ได้
สอนตัวเองก็ไม่ได้
หน้าผมบอก
นั่นเห็นไหมว่าแม่น
<laughs>
ไม่ค่อยได้สอนไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้สอน
สอนก็
ผมสอนปริญญาเอกด้วยความเคารพกับ บอกสอนยากก็ยากเท่ากันแต่ว่าวิธีการสอนง่ายกว่าสอนอนุบาล
ถูกต้อง
ผมให้ไปทำรายงานแบ่งเป็น5กลุ่ม ไปหาหัวข้อมา
กล
ทำ paper ให้ผม
ุ่มนี้ให้ทำเรื่องนี้
แล้วก็มาโสกัน มาโสเลกันผู้ใดโสเลดีก็ให้ A
ครับ
ผู้ใดโสเลผู้ดีก็ให้ B
วิไลคุณสารคามนี่ผมจบมาคันมันยาขนาดวิเศษได้ด็อกเตอร์ดิสอน
เพราะอะไร
กินก็ได้ท่าก็ได้ เฮ็ดได้เบิดสุแนวเป็นสร้างตัดผมให้ไทยบ้าน ผ้าไทยบ้านตั้งแต่กี้นี่ไทยบ้านนี่ยังมันเรื่องสาธารณสุขยังบ่ทันไปไกล คู่กินหยังเขาจังกินแนวนั้น เพิ่นนึงว่าแต่สมัยโบราณถ้าพ่อใหญ่นึงว่ากินไข่นี่เขาว่ากินเนี่ยมันคือคู่สิ
กินยังไง
บ่ได้แซ่บได้นัวอย่างนี้
เห็นคู่กินน้ำ
เห็นคู่กินน้ำ ตั้งแต่กี้แม่ลูกอ่อนนี่กินหยังผิดเห็นบ่ของแสลง คลอดลูกมานี่จะกินอะไรกินแต่ข้าวกับเกลือ
กินข้าวเกลือแม่ผมเนี่ยอยู่ไฟ15 มื้อเดือนหนึ่งกินน้ำห้อนสดเอาสดเอา
ถูกต้อง สดเอา
เด็กทุกวันนี้ไม่ได้อยู่กรรมนะครับ
ว่าไม่ได้เขาเรียกอยู่กรรม
พอออกลูกนี่มืออื่นมันขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลย
ถูกต้อง
ตอนหลังมาอายุ20 30ปวดเอวครับเห็นบ่ เดี๋ยวนี้วิธีการอยู่กรรมอยู่ไฟแบบเดิมนี่หันมานี่รับคนไปยบนะครับ
ไม่มีแล้ว ครับ
เดี๋ยวนี้มาอยู่ไฟขางนั่นโอ้ ผัวบ่ให้ซุ่นใกล้ได
เอ้าตั้งแต่กี้เขายังว่าผัวนี่ ให้ลูกกินขี้ทันไฟซะก่อน จังให้ผัวนอนน้ำที่นี่มันโดนหลายผู้เมียเลยเอาชีวิตหมอมาต่อยปากจากกอง
พอต้อง เมีย
แล้ว
ก็ถ่ายอยู่
หมอไอ้เพื่อสิบอกให้เพิ่นหูจักกันนี่
ว่า
อุ้มลูกน้อยติ่งลิงติ่ง